บริษัทหลักทรัพย์ CGS ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยจำกัด มีความมุ่งมั่นที่จะและเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทาง ESG ของเรา เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส คือ สี่ การศึกษาที่เท่าเทียม Quality Education แปด การจ้างงานที่มีคุณค่า และการเติบโตทางเศรษฐกิจ Decent Work and Economic Growth สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Action เราขอเชิญคุณเข้าร่วมการเดินทาง ESG ของเราด้วยกัน อย่างแรกที่เราต้องทราบคือ ESG คืออะไร ESG คือแนวคิดการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนที่ประกอบไปด้วย E Environmental การดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม หลักเกณฑ์นี้บริษัทจะต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ที่ครอบคลุมตั้งแต่การบริหารจัดการพลังงาน น้ำ ขยะ ของเสีย มลพิษ และก๊าซเรือนกระจก S Social การดำเนินธุรกิจที่ใส่ใจทุกคนในสังคม หลักเกณฑ์นี้ประกอบด้วยการปฏิบัติต่อพนักงาน ความรับผิดชอบต่อลูกค้า และการพัฒนาสังคมและชุมชนความสัมพันธ์ G Governance การกำกับดูแลธุรกิจอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ หลักเกณฑ์นี้จะใช้วัดค่าว่าบริษัทมีการกำกับดูแลธุรกิจให้ยั่งยืนได้อย่างไร เพื่อการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการดำเนินการเพื่อลดการทุจริต การบริหารความเสี่ยงที่ครอบคลุม ด้าน ESG และความมั่นคงทางไซเบอร์เป็นต้น